ย่า พี่เฉิน กล้าลงมือกับพันธมิตรกระบี่เหรอ งั้นเจ้าก็ตายซะ เคล็ดลับวิชา ฝ่ามือมายา อ้า เอ้ยเอ้ย ข้าจัดการพวกมันหมดแล้ว เราไปกันเถอะ เมื่อมาถึงเรือนพักของฉู่เฟิง เฮ้อ การแกล้งทำเป็นว่ารักกันนี่ มันยากมากนะ เจ้าคิดเหมือนข้าไหม เจ้าตาย หึเร็วมาก เย้ ทิพยุทธห่วงที่แปด เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ ฮึม ชูเฟิงไม่มีทางหลบไปได้ เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับซูเหมยที่แข็งแกร่งในสภาวะที่ไม่อาจป้องกันอะไรได้ ชูเฟิงสามารถใช้เพียงกระบวนท่าแรกของเคล็ดวิชาสามอัศนีบาทเท่านั้น กระบวนท่านี้ทำให้ร่างกายชูเฟิงว่องไวราวสายฟ้า ความเร็วเพิ่มขึ้นหลายเท่า และมันสะบัดมือออกไป จนในที่สุดก็สามารถหลบหลีกการโจมตีของซูเหมยได้ เอ๊ะ ทำไมนางจึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ หืนี่เจ้าคิดว่าเจ้าฝึกเคล็ดลับวิชาเร้นลับอยู่คนเดียวเหรอ เคล็ดลับวิชาเร้นลับ เจ้าเคยฝึกงั้นเหรอ ชูเฟิงตกใจยิ่งกว่าเดิม แน่นอน มันรู้ดีว่าเคล็ดวิชาเร้นลับคืออะไร มันคือเคล็ดวิชาที่เต็มไปด้วยความลึกลับพิศวง พลังธาตุนั้นสถิตอยู่ระหว่างดินและฟ้า แต่มันไม่สามารถเข้าถึงพลังนี้ได้ ด้วยการฝึกฝนวรยุทธ์เพียงอย่างเดียว วิธีเดียวที่จะผสานพลังธาตุนั้นได้ก็คือ ต้องใช้เคล็ดวิชาเร้นลับ แต่ทว่าเคล็ดวิชาเร้นลับเหล่านั้นมีค่าสูงส่งและหาได้ยากยิ่ง ตามเสียงเล่าลือกันมา ทั่วทั้งนิกายมังกรฟ้า มีคัมภีร์ไม่กี่เล่ม ที่บรรจุเคล็ดวิชาเร้นลับเหล่านี้เอาไว้ มีเพียงบรรดาผู้อาวุโส และเหล่าศิษย์ศูนย์กลาง ที่จะสามารถฝึกเคล็ดลับวิชาเร้นลับเหล่านี้ได้ มันน่าประหลาดใจขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเจ้าสามารถใช้มันได้ แล้วทำไมข้าถึงจะใช้มันไม่ได้ล่ะ เอ๊ะ ทำไมทำหน้าแบบนี้ หมายความว่าอะไร อย่าบอกนะว่าจริงๆแล้ว เจ้าไม่ได้เรียนรู้เคล็ดลับวิชาเร้นลับพวกนี้เลย แล้วที่เอาชนะคู่ต่อสู้ของพวกเจ้าทั้งหมด เพียงเพราะความสามารถที่ติดตัวเจ้ามาตั้งแต่เกิดเหรอ ข้าไม่ได้เรียนรู้เคล็ดวิชาเร้นลับอะไรเลยจริงๆ เจ้านี่เป็นคนพิเศษอย่างแท้จริง งั้นแล้วเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้าเจ้าได้ฝึกฝนเคล็ดลับวิชาเร้นลับจนสำเร็จจริงๆ ไม่มีทางที่ข้าจะได้เรียนรู้อะไรแบบนั้นหรอก แต่ว่าข้าสามารถสอนเคล็ดลับวิชาเร้นลับให้เจ้าได้นะ ถ้าเจ้ายอมจ่าย หรอ แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะ ขอแค่เพียงเจ้าเข้าร่วมพันธมิตรแห่งปีกก็พอแล้ว ทำไมเจ้าถึงยังยืนการที่จะให้ข้าเข้าร่วมพันธมิตรแห่งปีกอยู่อีก เฮ้อ เพราะข้าต้องการให้เจ้าเข้าร่วมกลุ่มกับพวกเรานะสิ ตอนนี้ในกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกมีแต่ข้าเท่านั้นที่แข็งแกร่ง แต่ถ้าหากข้าได้เจ้าเข้าร่วมกับเรา พันธมิตรของเราจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม นอกจากนี้เจ้าก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ไม่มีทางเลือก เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าไม่รู้หรือว่าเจี้ยนเฉินคนที่เจ้าคว่ำมันไป คือน้องชายของหัวหน้าพันธมิตรกระบี่ เออ ข้ารู้ว่าเจ้าปกป้องตัวเองได้ แต่เจ้าต้องจำเอาไว้ว่า แม้เจ้าจะไม่กลัว แต่ชูเย่และคนในตระกูลชูล่ะ พวกมันจะกลัวหรือไม่ ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ และคำตอบของข้าก็ยังคงเหมือนเดิม คือปฏิเสธ เอ๋ทำไมล่ะ ชูเฟิง เจ้านี่มันหยิ่งยโสจริงๆ มันไม่เกี่ยวกับว่าข้าจะยิงหรือไม่ ข้าแค่ไม่ชอบให้คนอื่นมาข่มขู่ข้าก็เท่านั้น เจ้าออกไปซะ นี่เจ้า มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย หืม มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย เอ๋ ใครคือมงคล นายน้อยชูเฟิง ท่านอยู่ที่นี่หรือเปล่า เจ้าเป็นใคร นายน้อยชูเฟิง ในที่สุดข้าก็พบท่านแล้ว ชูเกา เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าข้าข้าขอโทษ หลังจากที่ท่านจากไปแล้ว พวกเราพบชายอ้วนคนหนึ่งขวางถนนเอาไว้ มันมาจีบชูเย่และชูเซ่และต้องการพาตัวพวกนางไป ดังนั้นท่านพี่ชูเว่ยและคนอื่นๆ จึงจัดการกับเจ้าอ้วนนั่น แต่พวกเราไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะดึงดูดความสนใจของบรรดาผู้เยี่ยมยุทธ เพราะเจ้าอ้วนที่มีพลังทิพยุทธห้วงที่สามนั้นกลับเป็นถึงประมุขของพันธมิตรกลุ่มหนึ่ง ไม่เพียงแต่พันธมิตรกลุ่มนั้นจะมีพวกมากกว่าเรา แต่ยังเต็มไปด้วยผู้เยี่ยมยุทธมากมาย นายน้อยฉูเฟิง ท่านต้องช่วยครอบครัวของพวกเราด้วยนะ ตอนนี้พวกมันจับคนในตระกูลฉูทั้งหมดไว้ เหลือเพียงข้าคนเดียวที่หนีมาได้ เจ้ารีบนำทางข้าไป ข้าจะจัดการกับพวกมันเอง บังอาจมาทำร้ายฉูเย่เหรอ เดี๋ยวได้เจ็บตัวแน่ เดี๋ยวก่อน เจ้าอ้วนคนนั้นมันชื่อหลิวหมางใช่ไหม และพันธมิตรที่มันเป็นประมุขคือพันธมิตรตระกูลหลิวใช่ไหม ข้าไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่มันมาจากพันธมิตรนั้นแน่นอน ชูเฟิง ครอบครัวของเจ้ากำลังประสบปัญหาใหญ่แล้วละ เจ้าหมายความว่ายังไง ถ้าข้าจำไม่ผิดเจ้าอ้วนนั่นคือหลิวหมาง แม้ว่ามันจะมีพลังทิพยุทธเพียงห้วงที่สามแต่มันก็เป็นประมุขของกลุ่มพันธมิตรตระกูลหลิว พันธมิตรกลุ่มนี้ใช่ว่าเจ้าจะโค่นลงได้ง่ายๆ พวกมันมีสมาชิกอย่างน้อยราวหนึ่งร้อยคน และในหมู่พวกมันมีสองคนที่เป็นผู้เยี่ยมยุทธซึ่งมีพลังทิพยุทธถึงห้วงที่เจ็ดในบรรดากลุ่มพันธมิตรมากมายในนิกายฝ่ายใน พันธมิตรตระกูลหลิว นั้นติดอันดับหนึ่งในสิบเลยละ แล้วเจ้าละรู้ไหมว่าทำไมผู้คนถึงเข้าร่วมพันธมิตรขยะนั่น ทำไมหรอ ก็เพราะว่าหลิวเฉิงเอินปู่ของมันเป็นหนึ่งในผู้คุมกฎของกองลงทัณฑ์ของฝ่ายในนิกายมังกรฟ้า และอีกอย่างหลิวหมางยังเป็นหลานชายคนเดียวที่เหลืออยู่ของตระกูลหลิว ดังนั้นปู่ของมันจึงตามใจอย่างยิ่ง เหตุผลที่หลิวหมางมีอำนาจในการรวมพล ก็เป็นเพราะความสัมพันธ์กับปู่ของมันในนิกายฝ่ายใน ตราบเท่าที่คนพวกนั้นไม่ถูกสังหาร ก็ไม่มีใครสืบสาวเล่าเรื่องอาชญากรรมใดๆ ที่สมาชิกของพันธมิตรตระกูลหลิวก่อหรอก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพันธมิตรตระกูลหลิวไม่เคยถูกลงโทษสำหรับการกระทำผิดและความผิดพลาดของพวกมัน ดังนั้นพวกมันจึงกลายเป็นคนหยิ่งผยองและกล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งหมดทั้งมวลที่เจ้าพูดมานี่ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ ข้าแค่จะบอกว่าเจ้าไม่สามารถที่จะจัดการกับพันธมิตรตระกูลหลิวได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกนะ แต่ถ้าหากเจ้าเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรแห่งปีกแล้วแล้วก็ข้าก็สามารถช่วยเจ้าได้นะ เราต่างก็เป็นมนุษย์ทั้งคู่ และข้าจะไปมีปัญหากับใครก็ได้ อีกอย่างเจ้าพูดผิดแล้ว ข้าไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้มัน แต่มันต่างหากที่มาสร้างปัญหาให้ข้า ขอบใจนะสำหรับความหวังดีของเจ้า แต่นี่เป็นเรื่องภายในตระกูลของข้า ในฐานะบุรุษข้าอยากจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ชูเกา ไปกันเถอะ ครับ ช่างเป็นคนดื้อด้านอะไรเช่นนี้ เมื่อมองตามหลังชูเฟิงและชูเกา ซูเหมยมุ้ยปาก ทว่าหลังลังเลอยู่ครู่เดียว นางก็วิ่งตามสองคนนั้นไป มีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ตั้งอยู่มุมหนึ่งของนิกายฝ่ายใน นั่นคือเรือนพักของหลิวหม่าง และยังเป็นศูนย์บัญชาการของกลุ่มพันธมิตรตระกูลหลิวอีกด้วย ขณะนั้นเอง ด้านนอกศูนย์บัญชาการพันธมิตรตระกูลหลิว ศิษย์ฝ่ายในหลายร้อยคนรวมตัวกันอยู่บริเวณนั้น และจำนวนผู้สังเกตการณ์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากด้านหน้าประตูทางเข้าศูนย์บัญชาการพันธมิตรตระกูลหลิว มีศิษย์ฝ่ายในถูกแขวนห้อยลงมาหลายคน พวกมันมีบาดแผลที่โดนทำร้ายตามเนื้อตามตัว บางคนถึงขั้นหมดสติเลยทีเดียว คนเหล่านั้นคือคนของตระกูลฉู่ ซึ่งรวมถึงฉู่เว่ย ฉู่เฉิง และฉู่เจิ้น ในตอนนั้นเอง ฉู่เฟิงและคนตระกูลฉู่ที่เหลือ เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นคนตระกูลฉู่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง ฉู่เฟิงไม่อาจควบคุมโทสะของมันได้ มันพุ่งเข้าใส่สมาชิกของพันธมิตรตระกูลหลิวในทันที หยุดก่อน ที่นี่คือศูนย์บัญชาการของพันธมิตรตระกูลหลิว ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้า ไอ้สวะ อ้า ยามเฝ้าประตูผู้นั้นปลิวไปในอากาศไม่ต่างจากกระสอบทราย ร่างของมันกระเด็นโค้งขึ้นไป แล้วร่วงลงบนสวนของคฤหาสน์พันธมิตรตระกูลหลิว เจ้าพวกพันธมิตรตระกูลหลิว จงฟังข้า รีบปล่อยตัวชูเย่และชูเซ่ เดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะกระทืบพวกเจ้าให้จมดิน น้ำเสียงของชูเฟิงก้องสถานราวกับฟ้าร้อง ไม่เพียงผู้สังเกตการณ์ที่อยู่รายรอบบริเวณจะได้ยินชัดเจนแล้ว ทว่าคนที่อยู่ด้านในของคฤหาสน์ของพันธมิตรตระกูลหลิว ต่างก็ได้ยินชัดเจนไม่ต่างกัน บ้าเอ้ย ไอ้สารเลวนี่มันใครกันวะ ทำไมมันถึงกล้ามาท้าทายพันธมิตรตระกูลหลิวเช่นนี้ ข้าก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย แต่ดูจากอายุแล้ว มันน่าจะเพิ่งเข้ามาเป็นศิษย์ฝ่ายใน ในปีนี้นี่เอง ในเมื่อมันกล้ามาท้าทาย ก็จัดการมันซะ เร็วมาก วันนี้ใครหน้าไหนกล้าขวางทางข้า พวกมันจะได้รับบทเรียนอย่างสาสม อ่า อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น แล้วข้าจะเห็นไหม มันเร็วแค่ไหนกันเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจ มันมาแค่คนเดียว จัดการมันเลย ยาเคล็ดลับวิชาฝ่ามือมายา การจู่โจมของชูเฟิงไร้ปานีมันผู้ใดที่หลุดเข้ามาในรัศมีการโจมตี เพียงแค่ขีดข่วนก็จะกลายเป็นแผลฉกรรจ์จนถึงหมดสติ ทุกการเคลื่อนไหวก่อให้เกิดโลหิต มันเก่งกาจจนหาตัวจับยาก อ่าไอ้สารเลว เจ้าอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแกร่ง เพียงเพราะแค่เอาชนะพวกลูกสมุนได้ล่ะ เจ้าจะไม่โชคดีอีกต่อไปแล้ว เมื่อมาเผชิญหน้ากับพวกเรา เฮ้เฮ้เฮ้ไอ้สารเลวแกตาย
แกตาย
ฝ่ามือมายา อ่าของแท้ แกนี่มันของแท้อ่า
อ่า
โอ้เทพเจ้า มันเป็นใครกัน ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้
น่ากลัวเหลือเกิน อายุเพียงเท่านี้ แถมยังไร้ปรานีอีก ดูรังสีสังหารอำมหิตของมันสิ เยือกเย็นจนถึงขั้ววิญญาณเลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้ามาช้าแค่หน่อยเดียวเอง
ชูเฟิงลุกไล่ลมลันพันธมิตรตระกูลหลิวในชั่วพริบตาเดียว พวกมันทุกคนต่างพ่ายแพ้ราบคาบ ผู้คนมากมายต่างร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ แม้กระทั่งผู้สังเกตการณ์บางคนยังตัวสั่นเทาด้วยความหวาดกลัว สำหรับบุรุษนับร้อย พวกมันเป็นสมาชิกของตระกูลหลิว ซึ่งสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนเพียงแค่ได้ยินชื่อ แต่พวกมันไม่ต่างจากฝูงลูกแกะเมื่ออยู่ต่อหน้าชูเฟิง
นี่ข้าประเมินเจ้าต่ำไปเหรอ ฉูเฟิง